โหเนี่ยใครได้เห็นก็ชื่นใจนะเนี่ย นี่ของแท้กันเลย
นะครับที่เป็นแผ่นข้างหน้าคือแผ่นทองคำนะครับ
เนี่ยฮะ อ๋อนี่ครับ
ใช่หนึ่งบาท
อ๋อ วัดไหนครับเนี่ย
เป็นผ้าถูกครับผม
โอ้
กำแพงอา อำเภอจังหวัดเชียงรายครับ
อ๋อ
เชียงแสนอ่ะพูด
ครับผม
อำเภอเชียงแสน
โอ้สวยมากเลย
เอาไว้เอาไว้ให้ดูให้โชว์
ครับ
เอาไว้ที่คนอยากเห็น
ครับ
เพราะว่าเขาเพิ่ม
คือเดี๋ยวนี้ผมไปที่ไหนอะผมก็จะขอเขาถ่ายภาพ เพราะว่าของแท้ๆไม่ค่อยเห็นแล้วเราก็จะบอกเล่าให้รายการเราฟังว่าเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
จะจะแท้หรือเปล่าผมไม่รู้แต่ว่ามีให้ดูอย่างนี้
อ๋อครับผม
อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นกิ่งของท่านเลยว่ากิ่งขุนดงนะครับ
เหรอฮะ
กิ่งขุนดงที่ท่านทำไว้ที่ท่านพูดถึง
อ๋อ กิ่ง โอ้นี่ฮะ
เนี่ยที่นี่ก็มีแค่องค์เดียว
โอ้ย องค์เดียว โอ
ท่านทำมาไม่เยอะแต่ว่าท่านก็แจกเฉพาะ
้ ครับ ครับ
เฉพาะกลุ่มขุนดงของท่าน
ครับ
กลุ่มร่วมเป็นร่วมตายกันมา
อื
แต่ลูกหลานท่านให้คนละองค์
ม อืม ทำแล้ว
ได้จากกุนะครับผม
ตะกรุฮะ
ก็เจดีย์ครับลูกน้องไปวางสายเคเบิลสายไฟอะ
อ๋อ อ๋อ
เรารับมาก่อน
อ๋อโอ้ยสมเด็จ
แต่ผมซื้อเข้ามาสี่ สี่หมื่น
สี่หมื่น
พม่า
ตอนนู้น
ขายทองนะครับพม่าไม่รู้หรอกแต่มันรู้ว่าเป็นทองมันเอาไปร้านทอง
อ๋อ อ๋อ
ผมก็ไปอีกทีที่เมืองกาญเนี่ยครับ
อื ม
เขาก็เป่าเขาบอกโอเคทองร้อยเปอร์เซ็นต์ทองนะครับ
ครับผม อื ม
ทองสมัยก่อน แล้ว นอกนั้นก็จะเป็น
วัน วันนั้นวันนั้นผมมาผมก็คิดในใจว่าเฮ้ย แล้วจะทำไงดีเรามาเช่าแล้วไม่มีลายเซ็นท่าน เดินเข้ามาปุ๊บเห็นมีลายเซ็นท่าน
เดี๋ยวรับกับมือท่านก็ได้ครับ
ไอเดีย เหรอฮะ
วันเสาร์ที่นี่ไม่มาเสาร์ที่หน้ามาเดี๋ยวมาเจอท่าน
อ๋อครับ อยากอยากให้ท่านเซ็นชื่อ
อืม ใช่ครับเดี๋ยวก็รับกับท่านแล้วท่านเซ็น
ผมฝาก เอ่อสมุด
พี่พี่เอามาเลยก็ได้ครับ
สมุดแล้วนะให้ให้ท่านเซ็นไม่มีผมจะไปติดรถ
มัน ได้หมดครับ เนี่ยผมเนี่ย
เอาไปบูเอาไปไปติดอ๋อนี่นี่นี่
ผมก็กระดาษเอ สี่ มาเฉยๆผมเอากระดาษ
นี่นี่
เอ สี่ มาแล้วให้น้าน้าเซ็นขออวยพรให้น้าหน่อยเขาก็เขียนเฉยๆแล้วเซ็นให้ก็ได้ขอให้ร่ำรวยรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปแค่นั้นเขาเซ็นชื่อครับผมก็แปะใส่กรอบไว้เอาเป็นสิริมงคลกับน้า
ใช่ไหมครับ เหรอ อ๋อ อ๋อนั่นไงผมอยากทำอย่างนี้เลย
เต็ม แบบเต็มปึ๊ก
เอาไปติดนาฬิกา
ถ้าเป็นพระนี่เป็นเกจิเลยครับลงอักขระ
เออ โอ้
ไม่รู้ว่าผม
สมาธิไหว้พระเนี่ยเรารู้เลยว่าใช่
เรารู้ใช่ไหมครับ
อ่า
ท่านเป็นคนปากขาดครับ
ใช่
พูดอันไหนว่าอันไหนเป็นอย่างที่ท่านพูดนะครับ ผมเห็นเด็กๆกลับมาครั้งที่สองครั้งที่สามเยอะเลยผมซ้ำหน้าผมก็
เหรอ
มองดูแล้วอ๋อคือไปสอบตำรวจทหารไปสอบครูไปสอบพยาบาลขอพรก่อนนะจะสอบพรุ่งนี้นะอะไรนะ
ครับครับ
กลับมารอบสองรอบสามบอกขอบคุณค่ะได้แล้วค่ะอะไรค่ะ
พี่ออสอันนี้อันนี้เป็นช้างเหรอพี่
เป็นใช่ครับ
อ๋อ
ที่ผมมี ของเงาที่ผมมีอันนี้ผมครูผมไปเลี้ยงช้าง
ครับ อ๋อ
ใช่
ที่ไหนฮะที่เราเนี่ยฮะ
ที่ทองผาภูมิครับ
อ๋อ
ผมมีช้าง
มีมีช้าง สมัยก่อนผมอยู่เอ่อ เอ่อนครศรีธรรมราช มีช้างเหมือนกันญาติญาติมีช้างเหมือนกัน
ที่ผมซื้อผมเลี้ยงเองทุกวันนี้ก็อยู่
อืม ค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ
ค่าใช้จ่ายเลี้ยงช้างผมผมปล่อยเขาอยู่ในป่าเขากินไผ่กินอะไรเงี้ยแต่มันจะต้องฉีดยาให้เขา
ช้าง อ๋อ นั่นแหละ
แล้วก็แผลเขาจะเกิดบ่อยมากเขาเหยียบมันอยู่ในป่าเลี้ยงไว้อย่างนั้นนะแต่ว่าผมทุกวันนี้ลูกน้องเอารากไม้ไม้สักอปอนะ
เหรอฮะ ครับ
ที่เขาตัดแล้วรถเข้าไปไม่ถึงรถจ้อเข้าไปไม่ถึงอะไรเงี้ยช้างมันจะลากฟัง
เอาเลย
ก็ให้ลูกน้อง อยู่ในไร่
ดังนั้นเดี๋ยวผมต้องมากราบท่านใกล้ๆสักครั้งหนึ่งผมผมฝากสมุดไว้ได้ไหมเผื่อท่านมาแล้วท่านเจอเนี่ยแล้วผมก็มารับอีกที
ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ
นะครับไม่อยากรบกวนท่าน เอฟ ซี ก็มาเยอะอยู่นะ
อ๋อ
นะครับเอาไปโชว์ติดในรายการเป็นสิริมงคลแล้วก็ติดที่รถเลย
ได้ได้ จริงๆผมอยากให้พี่แอดเอามาให้ด้วยตัวเองมาได้มาก็มาหาผมในเวลาท่านอยู่ผมก็ผมก็พาแต่ท่านคุยทุกคน
แล้ว อ๋อ นะฮะเกรงใจเวลาท่านเวลามีค่ามาก
ท่านมาคุยหมด ท่านคุยทุกคน ท่านคุยทุกคน
นะฮะได้ได้ได้
เดี๋ยวว่า
ตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะครับ
สามหมื่น หลวงพ่อเดิมแต่มันบังอยู่นี่มันบัง
โอ้ มีดมีดหมอหลวงพ่อทบวัดชนแดน
วัดชนแดง
ครับ
อันนี้ตะกรุดหลวง ปู่จันทร์วัดนางหนู
โอ้
ลพบุรีนี่ครับตะกรุดไม้ไผ่ครับแท้
ครับโอ้ แฮ นี่ช้างด้วยอ่ะ
ใช่ครับ
หลวงพ่อปานนะครับ
ไหนครับ
ใช่ไหมตรงตรงกลางหลวงพ่อปานใช่ไหมครับสิงห์เสือ
ไหนครับ สิงห์สามขาหลวงพ่อเดิมครับแพทย์หลวงพ่ออ่ำแล้วก็
อ๋อ อ๋อแพ้หลวงพ่ออ่ำ
แปดสิบปีกรมตำรวจ
โอ้ ครับ อันนี้ตามสูตรเลยนะฮะ
ตามสูตรครับ
อ่าแปดสิบปีผมมีครับครับตามสูตรเลย
แต่พระแท้อะไรครับ ใช่ครับ
อืม
ขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะครับ
ครับ นี่หลวงปู่โต
สมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะ
โอ้ผมเพิ่งได้ เอ่อเขาเรียกอะไร ภาษาเซียนเขาเรียกว่าหูตากระพริบ
<laughs> ผมก็จะคัดคัดไว้
เขาเรียกหูตากระพริบ คือชัดนะฮะคือชัดโอ้โหสาธุสาธุ
ใช่ครับ
เป็นสิริมงคลรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอดมากมากเลยครับเนี่ย แหมชื่นใจเลย
หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่หลวงพ่อแดงปีสามศูนย์
นะครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ
ถูกต้องครับ
นะครับ แท้ๆเลย
แต่ตะกรุดอันนี้ผมไม่รู้ที่มาที่ไปแต่นั่นหลวงปู่จันทร์
ชัดๆจ๋าๆเลย อ๋อ ครับ มีดหมอนี่ผมมีเฉพาะของใหม่รุ่นใหม่ครับรุ่นหลวงปู่หมุนทิตาสีโลอย่างนี้ เออผมเคยได้ร่วมทำร่วมสร้างกับท่าน
ผมในสร้อยผมเป็นปิดตาหลุง หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัดแสงแก้วมา
คือวันอ๋อผมมีแต่วัดปากทะเล ชลบุรีเหมือนกัน
กิ่งบัญชรหลวงปู่ทิมนะครับ
โอ้นี่พี่อ๊อฟผมขอขอดูหน่อยได้ไหม
ถ้าใครสวยกว่าผมเอามาชนก็ได้เลย
พี่อ๊อฟ ขอขอขอชมหน่อยได้ไหมเป็นสิริมงคลมากไม่เคยมีเลย <laughs> เคยเห็นแต่ในรูป
หลวงปู่ทิม
โอ้นี่วัดหาดไร่ หลวงปู่ทิม
กิ่งบัญชรหลวงปู่ทิมดู
อิสริโกครับนี
ดูโค้ดครับผม
่ นี่แบบนี้ครับ นี่ครับนี่โอ้สาธุกิ่งชินบัญชรนะ
ผมจับผมยังขนลุกเลยกิ่งบัญชรแต่ว่าพอมืดมาผมก็เก็บเข้าบ้านหมดแล้วครับไม่ได้ไว้ที่นี่
ขนลุกนะ แหม อ๋อครับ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  เฮ้ยไม่มีใครกล้ามา <laughs> โอ้สวยมากเลย
นะครับผม
ครับ ติดน้องเข้าไปด้วยนะ
อืม
ชอบชอบชอบ โอ้